มีคนใส่กางเกงช้างแล้วไปทำเป้าแตกเพราะว่าปีใหญ่เกินไปอ่ะ น้องว่า คือน้องต้องขายกางเกงควายแล้วแหละต่อไปนี้นะกางเกงช้างอาจจะแบบ <laughs> พี่จีสวัสดีค่ะกางเกงช้างแต่ว่าควายเอาไปใส่มันก็เลยเป้าแตกอ่ะ <laughs> กางเกงช้างตัวละ100นะพี่จะเอาอะไรนักหนากางเกงช้างนะไม่ใช่กางเกงควาย กางเกงช้างเนี่ยเขาขายความเป็นไทยขายแบบรูปลักษณ์ของความเป็นไทยใช่ไหมคะขายเอกลักษณ์ของไทยของช้างใช่ไหมแล้วควายเอาไปใส่เป้ามันก็แตกมึงนั่งแหกยังไงกันนักกันหนาเฮ้อ ถ้าแบบจะนั่งอ้าขาจะนอนอ้าขาแบบนี้เพื่อที่จะมาทำให้กางเกงช้างมันเป้าแตกตลอดเวลาแนะนำผ้าถุงค่ะ นะพี่กรณ์สวัสดีค่ะแนะนำผ้าถุงแล้วระดับแบบ ตูดใหญ่ขนาดนั้นนะคะผ้าถุง2 เมตรเอาไม่อยู่อะนะคุณจะมาใส่กางเกงช้างทำไมนะ ตูดขนาดผ้า2 เมตรเอาไม่อยู่เนี่ยผ้าถุงผืน2 เมตรคุณยังต้องต่อเป็น2 ผืนเลยเนี่ยนะคุณดูไซส์ตัวเองก่อนกางเกงช้างค่ะไม่ใช่กางเกงควาย อายุเท่าไหร่แล้วคะที่ไปว่ากางเกงช้างไปนั่งอะไรเป้าแตกนะแล้วกางเกงช้างเนี่ยนะคะผ้าที่เขาทำกางเกงช้างเนี่ยมันจะมีผ้าไหมอิตาลีผ้าสปันไทยผ้าสปันจีนสปันไทยสปันจีนเนื้อผ้าจะแตกต่างกันราคาส่งก็แตกต่างกันค่ะฉันเป็นแม่ค้าทำไมฉันต้องวิ่งถ่อไปถึงขอนแก่นทั้งๆที่สั่งแล้วก็มาส่งได้เพราะต้องจับผ้าดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมต้องไปดูก่อนว่าเย็บเป้าเย็บตัวมันตรงไหมมันมีสะโพกมีอะไรไหมมีที่ให้หลบตูดหลบ <laughs> ไหม นะ มันมีที่ให้ตูดอยู่ไหม เขาเย็บแบบทำให้ตูดอยู่ได้แล้วสบายไหมก็ต้องไปจับดู ต้องไปดูผ้าด้วย ขอนแก่นไม่ใช่ใกล้ๆนะไปกลับ6 ชั่วโมงนะคะไปกลับขับรถคนเดียวนะคะทำไมต้องไปซื้อผ้าเอามาขายแค่ตัวละ100ค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าอะไรเท่าไหร่อันนี้มันเป็นเรื่องของแม่ค้าค่ะอันนี้นะจริงๆแล้วลูกค้าไม่ต้องรู้ก็ได้ถามว่าได้กำไรไหมได้กำไรมากได้กำไรน้อยได้กำไรนิดหน่อยทำไมฉันถึงเอานะทำไมต้องทำเพราะเป็นแม่ค้าค่ะได้กำไรนิดหน่อยก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะแล้วขายผ้าค่ะไม่ได้ขายเนื้อไม่ได้ขายหอยนะ ขายกางเกงค่ะลูกค้าต้องรู้ไซส์ตัวเองว่าอันนี้น่าจะใส่พอดีไหมนะเนี่ยกี่ไร่เนี่ยนาเธอนี่กี่ไร่ <laughs> นะเธอดูด้วยว่านาคุณกี่ไร่นะถ้านา2 ไร่จะมาใส่กางเกงช้างตัวละ100อ่ะแล้วจะมาโทษแม่ค้าจะมาโทษกางเกงช้างเนี่ยนะคุณกางเกงช้างค่ะไม่ใช่กางเกงควายนะ ให้คนใส่ค่ะไม่ใช่ควายใส่เลือกไซส์ตัวเองด้วยนะแบบว่าถามแม่ค้าด้วยว่ามันจะประมาณไหนนะหนูพี่หนัก90 กิโลพี่หนัก70 กิโลใส่ได้ไหมอะไรไหมและไอ้คนที่มันมาบ่นมันไม่ได้ซื้ออาจจะบอกให้เลย คนที่บ่นน่ะก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะ ระดับเธอเนี่ยที่นอนอ้าขาอยู่ตลอดเวลาแนะนำค่ะผ้าถุงกล้วยก็ขายนะผ้าถุงก็ขายค่ะแล้วเป็นผ้าถุงที่ไม่ใช่ผ้าถุงตัดสำเร็จนะเป็นผ้าถุงที่ยาว2 เมตรค่ะถ้า2 เมตรคุณไม่พอแนะนำให้เอา4 เมตรไปเย็บต่อกันนะคะนะถ้าเป็นแบบ ทำงานเกี่ยวกับปิดปิดเปิดเปิดหรือว่าเปิดตลอดแบบนี้แนะนำผ้าถุงนะคะกางเกงไม่ต้องค่ะดึงเข้าดึงออกเป้ามันแตกค่ะนะ ดึงเข้าดึงออกอ่ะถอดเข้าถอดออกเป้าแตกกางเกงช้างมันไม่ทนหรอกมันแค่ตัวละ100ค่ะ นะ เอายังไง จะเอายังไงคะ อยากให้กล้วยมาอยากให้กุลามาใช่ไหมฉันเป็นแม่ค้านะฉันพูดได้อยู่แล้วฉันเป็นแม่ค้าค่ะแล้วแม่ค้าขายผ้าค่ะขายเสื้อขายผ้าขายกางเกงกำไรนิดๆหน่อยๆนะทุกตัวคือลงทุนมาเย็บเองไม่เป็นตัดเองไม่เป็นผลิตเองไม่เป็นค่ะทุกชิ้นต้องไปซื้อเขามาเพื่อมาขายเอากำไรไม่ได้ขายเนื้อไม่ได้ขายหอยเหมือนพวกคุณที่แบบว่านั่งพูดขายน้ำลายแล้วขายของตัวเองที่อย่างมากก็แค่สึกหรอไม่ต้องลงทุนไม่ต้องจ่ายนะคุณก็พูดได้สิเพราะคุณไม่ต้องจ่ายไงคะคุณไม่ต้องลงทุนไงคะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นของราคาถูกหรือของราคาแพงนะคะสำหรับแม่ค้านะสำหรับแม่ชมพู่นะคะที่ไปซื้อผ้ามาขายนะจะชิ้นนี้จะถูกหรือจะแพงจะได้กำไรมากหรือได้กำไรน้อยนะ ต้องลงทุนทุกชิ้นเลยค่ะค่าน้ำมันค่าแรงค่าซื้อต้นทุนต้องมีต้นทุนนะของฉันมีต้นทุนไม่ได้ขายของที่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เกิดนะพวกคุณไม่ได้ลงทุนคุณก็พูดได้ค่ะ คุณนั่งพูดคุณไม่ได้ลงทุนคุณก็พูดได้ นะว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันของถูกแล้วเป้าจะแตกไหมอะไรไหมโธ่คุณ ระดับอย่างคุณน่ะจะมาใส่กางเกงช้างแล้วจะมาแบบกางเกงตัวละ100แล้วจะมาขยับเป้าแตกไม่แตกอะไรนะ ที่คุณซื้อหรือซื้อลอตเตอรี่อะไม่ถูกคุณยังไม่ไปว่าเลย เออนะพี่สมชายใช่ไหม กางเกงช้างค่ะเขาขายความเป็นไทยขายเอกลักษณ์ของไทยนะ ให้คนได้ดูได้รู้ว่าอันไหนมันของไทยอะไรยังไงนะคะเขาขายความเป็นไทยขายเอกลักษณ์ของไทยค่ะ เขานำเสนอความเป็นไทย นะถ้าคุณไม่เข้าใจก็ กางเกงช้างไม่ใช่ว่าให้ช้างใส่นะคะไม่ใช่แบบว่ากางเกงช้างนะใส่ช้างก็ใส่ได้อะไรเนี่ยหนัก180 โลฉันก็จะใส่เพราะว่ามันคือกางเกงช้าง ถ้าอย่างนั้นก็ควายแล้วล่ะค่ะกางเกงช้างก็คือมันเป็นรูปช้างค่ะเดี๋ยวจะอธิบายแบบเด็กๆให้ฟังนะ มันก็จะเหลือไม่เยอะแล้วแหละ จะอธิบายแบบเด็กๆให้ฟังนะคะ เนี่ยนะคะใครที่ไม่เข้าใจนะคะกางเกงช้างทำไมถึงเรียกกางเกงช้างเพราะมันมีรูปช้างมันมีเอกลักษณ์ค่ะมันมี รูปช้างนะคะลูกค้าคะแม่ค้าขายกางเกงช้างเพราะว่าทุกตัวของกางเกงช้างทำไมเราเรียกกางเกงช้างเพราะว่ามันมีรูปช้างค่ะไม่ใช่ว่าให้ช้างใส่ก็ได้นะ นะ ไม่ใช่เพราะว่ากางเกงช้างนะช้างใส่ได้ค่ะช้างใส่ได้กางเกงช้างช้างใส่ได้ไซส์ใหญ่ไซส์แบบช้างก็ใส่ได้ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ทำไมถึงเรียกกางเกงช้างเพราะมันมีรูปช้างทุกตัวทุกสีมันมีรูปช้างค่ะมันเป็นช้างมันเป็นความเป็นไทยค่ะขายความเป็นไทยไม่ได้ขายความเป็นช้างไม่ได้ขายแบบไซส์ช้างนะควายก็ใส่ได้ขนาดช้างยังใส่ได้ควายก็ใส่ได้เว้ยแล้วเอาไปบ่นว่าเป้าแตกเป้าแหกอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ามึงนอนตีลังกาอ้าขาตลอดเวลานะคุณแนะนำผ้าถุงค่ะ นะ เข้าใจไหมคะ ขายกางเกงค่ะไม่ได้ขายอย่างอื่นเพราะฉะนั้นน่ะ คุณดูไซส์ตัวเองดูนาของตัวเองนะนาคุณกี่ไร่กี่ไร่เนี่ยคุณจะมาใส่กางเกงช้างแบบนี้เหรอพิจารณาด้วยค่ะนะคนเราอ่ะถ้าแบบเด็ก10 ขวบลงมาพ่อแม่ก็จะซื้อให้ใช่ไหมคะกางเกง นะถ้าเด็กอายุ10 ขวบลงมาแบบ5 6 ขวบ7 8 10 11 12 13อย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ยังต้องซื้อให้เพราะว่าเด็กมันยังไม่รู้เลยว่าไซส์ตัวเองเท่าไหร่ใส่กางเกงแบบนี้ได้ไหมเนี่ยนะซื้อไปแล้วกางเกงแบบนี้หนูจะใส่ได้ไหมเด็กมันยังไม่รู้ภาษาใช่ไหมคะยังไม่รู้อะไรเลยว่าไซส์ตัวเองเนี่ยจะใส่ได้ไหมซื้อไปแล้วจะพอดีไหมอะไรไหมเด็กมันยังไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะ คุณที่มาบอกว่ากางเกงช้างเนี่ยใส่แล้ว มันแน่นปิ๊มันเป้าแตกอะไรแบบเนี้ยคุณอายุเท่าไหร่ นะ อายุเท่าไหร่ถึงจะมาบ่นว่ากางเกงช้างมันเป้าแตกแล้วตัวละ100เนี่ยจริงๆแล้วความเป็นแม่ค้าจะได้กำไรมากกำไรน้อยแม่ค้าเขาถ้าขายแล้วไม่ได้กำไรแม่ค้าไหนไม่ทำค่ะขายของไม่ได้กำไรไม่มีแม่ค้าพ่อค้าคนไหนได้ทำแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าขายแล้วขายไม่ออกนะ ความเป็นแม่ค้าก็จะหายไปค่ะตะกงตะกร้าอะไรขายไม่ได้ก็จะกลายเป็นชาวนาไปค่ะก็จะไปปลูกผักสูบน้ำปั๊มน้ำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรไปนะคะความเป็นแม่ค้าก็จะหายไปทันทีคุณก็จะจบงานแม่ค้าทันทีถ้าคุณขายของแล้วไม่ได้กำไรนะ บอกไว้เลย ทุกคนที่ขายของเขาต้องได้กำไรเขาถึงจะเป็นแม่ค้าต่อไปได้มันคืองานของเขานะ พี่หวานใจหวัดดีค่ะใช่ใช้สมองใส่ให้พอจริง นะ อายุเท่าไหร่แล้วคะที่จะมาบ่นกางเกงช้างตัวละ100ใส่แล้วเป้าแตกปีแตกคุณน่ะก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยว่าเนี่ยมันกางเกงช้างที่มันมีรูปช้างไม่ใช่กางเกงช้างที่ช้างก็ใส่ได้แล้วคุณเป็นควายก็สบายอ่ะ ขนาดช้างยังได้เลยกูก็สบายสบายแล้วเอาไปใส่แล้วมาบ่นเป้าแตกปีแตกแล้วกางเกงมันตัวละ100นะคะกางเกงตัวละ100นะแล้วความยากความง่ายความลงทุนอะไรของเขาเนี่ยนะคะถ้าเป็นแม่สาบอกไว้เลยว่าถ้าเป็นช้างไซส์ใหญ่นะคะ free size ไซส์ใหญ่จะมีกระเป๋าเกงสองข้างแบบนี้ถ้าเป็น free size ไซส์ใหญ่จะมีกระเป๋าสองข้างแบบนี้มันจะยุ่งยากในการตัดเย็บเพิ่มขึ้นไปอีกนะแล้วบอกเลยผ้าไหมอิตาลีแบบนี้นะคะไปหาเลยค่ะราคาในตลาดอะนะ เราเดินไปซื้อเองยังต้องซื้อ100เลยค่ะ แล้วไซส์ใหญ่ที่เป็น free size ใหญ่แบบไซส์ใหญ่พิเศษเนี่ยนะ มันไม่ได้ อันนี้คือผ้าไหมอิตาลีนะคะ ยังโชคดีถ้าเป็นไหมอิตาลีนะ มันจะใส่แล้วมันนิ่มมันลื่น ถ้าเป็นผ้าสปันมันจะมีสปันไทยสปันจีนค่ะ คุณไปเลือกเองเลย ถ้าใครที่ไม่เคยซื้อกางเกงช้างจะไม่รู้เลยว่ามันมีสปันไทยสปันจีน สปันไทยจะเนื้อดีค่ะ สปันจีนจะเนื้อบางเหมือนมุ้งนะ ถ้านั่งสั่งของอยู่ที่บ้านน่ะ เขาจะส่งอะไรมาให้ก็ได้ทำไมอีกล้วยมันถึงต้องขับรถไป3 ชั่วโมง6 ชั่วโมงไปกลับนะเพราะเราต้องลงทุนนะไม่ว่าจะราคาถูกราคาแพงเราก็ต้องจ่ายเราต้องลงทุนหมดเลยนะจะ1 ชิ้น2 ชิ้นเนี่ย ทุกชิ้นมีต้นทุนค่ะสำหรับอีกล้วยนะ ทุกชิ้นมีต้นทุน นะ ไม่ได้ขายเนื้อไม่ได้ขายหอยที่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เด็กๆ แล้วขายได้ตลอดนะ ต้องได้กำไรค่ะ ไม่ใช่แบบคุณเนี่ย ทุกครั้งที่ขายกำไรล้วนๆนะ ฉันไม่ใช่เหมือนคุณ ฉันไม่เหมือนคุณค่ะ ต่อให้ฉันขายเนื้อได้ฉันก็ไม่ขายนะ ฉันไม่อยากขายไม่ชอบนะ แนะนำคุณใส่ผ้าถุงค่ะ ถ้ามันยุ่งยากนะกับการเป็นแม่ค้าของอีกล้วยนี่นะผ้าถุงมีค่ะผ้าถุงมีนะ ยาว2 เมตรกว้าง1 เมตร ยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรใหญ่นะ ผ้าขาวม้าก็ได้ค่ะ ยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะ เป็นไซส์ใหญ่นะ ถ้าสำหรับอีกล้วยแล้วผ้าถุงที่ยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนี่เป็นไซส์ใหญ่นะ ถ้าแบบระดับคุณก็เอา2 ผืนต่อกันเลย มีหวัดดีค่ะ <laughs> หวัดดีค่ะมี พี่ป้อขายของไปพี่สมบัติขายของไปประแจขายของค่ะขายของกางเกงช้าง10 ตัวพันตอนนี้เหลืออยู่แค่4 ชุดนะคะ10 ตัวพันเหลือแค่ประมาณ40 ตัวนะคะ ประมาณนะประมาณจะถึงไม่ถึงไม่รู้นะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อุดหนุนนะคะ กางเกงช้างค่ะไม่ใช่กางเกงควายนะ แหมคนเขาก็ใส่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ชาวต่างชาติเขาก็ใส่ในสนามบินตามที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เขาเล่นน้ำเล่นสงกรานต์กันคุณไม่ภูมิใจเหรอคะที่ชาวต่างชาติเขาใส่กางเกงไทยกางเกงช้างกางเกงผ้าไทยอ่ะคุณไม่ภูมิใจเหรอคะฮะคุณไปนั่งอยู่ทะเลทรายแล้วคุณก็นั่งพูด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 ได้สินะ ไปอยู่ทะเลทรายไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ว่าบ้านเมืองตัวเองได้กางเกงช้างเขาขายความเป็นไทยขายเอกลักษณ์ของไทยให้คนอื่นก็มาชื่นชมมาดูมารู้มาเห็น คุณไปอยู่ทะเลทรายอ่ะ กางเกงอูฐมีไหมกางเกงอูฐอ่ะฮึมีกางเกงอูฐมาขายไหมอ่ะเอากางเกงอูฐมาขายหน่อยเดี๋ยวจะรับมาขายต่อเนี่ย นะกางเกงอูฐตัวละ50 บาทเอามาหน่อยเดี๋ยวขายต่อให้เอง เดี๋ยวจะมาขายตัวละ30ส่งมาส่งมามีกางเกงอูฐส่งมาจะขายต่อจะขายช่วยขาย นะ